สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ บะหมี่นะคะน้ำตก นะคะลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวเขาเอียงมาทางด้านนี้นะคะ ใครจะกินมากินได้เลยนะคะวันนี้เราซื้อขนมมานะคะก็จะมีผักให้มีน้ำให้นะคะ มีขนมนะคะ ขนมถ้วย กินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อย ตรงนี้อยู่ที่ตลาดนะคะอันนี้จะเป็นร้านนะคะ มีขายข้าวมันไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีลูกชิ้นมีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นร้านค้าค่ะข้างนอกนะคะติดถนนนะคะก็จะมีเสียงรถนะคะรถแล่นนะคะ ค่ะเป็นร้านค้าค่ะ อันนี้ไม่ใส่น้ำปลานะคะมันเค็ม มือจะสั่นหน่อยนะคะ เขาจะมีผักให้นะคะ และแถมน้ำเปล่านะคะ ร้านนี้จะอยู่ติดถนนนะคะ จะได้ยินเสียงรถแล่น มะระ รถจะแล่นเยอะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวผัดคะน้านะคะ ข้าวผัดคะน้าใส่ไข่นะคะ โรยด้วยน้ำตาลทราย โรยด้วยพริกป่นเพราะชอบนะคะ ชอบรสแบบนี้นะคะ รสชาตินะคะ ไม่ใช่ว่ารสธรรมดานะคะ รสชาติ นี่ชามใหญ่นะคะ ข้าวผัดคะน้าใส่ไข่นะคะ นี่เอาไข่ใส่ไปด้วยนะคะ ไม่มีหมูนะคะ เราใส่ผักคะน้าค่ะ นี่ มาทานกันได้เลยนะคะ กินง่าย กินแบบง่ายๆ แบบง่ายและอร่อย คลุกไปเลยนะคะให้เข้ากัน มีพริกขี้หนูด้วยนะคะเม็ดแดง ใส่มะเขือเทศด้วย มาอร่อยด้วยกันนะคะใส่ผักคะน้า ใส่ไข่ ไม่ได้ ไม่ได้นั่นนะคะไม่ได้ไปซื้อนะคะแล้ววันนี้เดินออกไป ข้าวผัดคะน้าธรรมดา40ไม่มีอะไร เราก็เลยย้อนกลับมาบ้านมาผัดกินเองดีกว่า ตอนแรกว่าจะกินมันอยู่ในซอยบ้านซื้อกินเองผัดเองดีกว่าเรามีข้าวมีของอะไรพร้อมแล้ว มีผักคะน้า ข้าวผัดนี่ก็ได้กำไรนะจะบอกให้ไม่ต้องใส่เลยมาก อร่อยนะคะเติมน้ำตาลทรายไป ใส่ผักคะน้าด้วยนะคะไม่ อยากทานนะคะ เลยทำเองเลย มีอุปกรณ์แล้วที่บ้านก็ ทำได้ง่ายๆ อยากกินอะไรเราก็กิน เราก็ทำค่ะ มันได้วิตามินด้วย กินหมูมากไก่มากมันก็ไปอึดอัด แน่นไม่จำเป็นไม่ค่อยกินหมู หมูปิ้งนานๆกินทีนึง ไม่จำเป็นก็จะไม่กิน พวกเนื้อหมูเยอะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ กินเนื้อหมูเยอะมันก็อึดอัด ทำไมคนต่างจังหวัดคนอีสานก็แข็งแรงเพราะเขากินผัก เก่ง แต่บางคนก็ไม่กินเลยก็มีนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครกินก็มี ผักนี่มันก็อร่อยจะตายทำไมไม่กินไม่รู้ มีใส่พริกไปด้วยนะคะจะหมดจานแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ รอบเดียวนะคะในรอบเย็น ในรอบเย็นนะคะ บางทีก็กิน6 โมง 4 โมง 5 โมงก็ไม่กินต่อ ถ้ากินดึกๆมันจะไปอึดอัด โอเคนะคะจะหมดแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะและครัวเรือนของท่านก็มีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดคะน้านะคะ ข้าวไม่ใช่แบบรสธรรมดานะคะรสชาติ เนี่ย ผักนี่มัน ตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ขนุนหวานฉ่ำนี่อร่อยมากเลยนะคะมันเป็นขนุนละมุดหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่มันหวานอร่อยมากเลยจริงๆนะคะขนุนนี่นะคะอร่อยชิ้นใหญ่ๆจ้ะแล้วค่ะเมนูนะคะยำกุ้งเต้นแซ่บๆแซ่บๆอร่อยอร่อยเผ็ดๆนะคะแซ่บแซ่บถึงใจเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะต่อไปก็เป็นเมนูนะคะซุปหน่อไม้นะคะอร่อยถึงใจเหมือนกันมีข้าวเหนียวนะคะแล้วต่อไปก็เป็นอะไรนะคะน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาร้านะคะไข่ต้มผักต้มค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ